65เด้อเบิ่ง64
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC ทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นคลิปพิเศษพิเศษนะครับเด้อ มื้อนี้ก็วันที่3เดือนมกราคมพ.ศ. 2565ครับผม พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวสอดหน้าสอดหลังนะครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับ FC ของฮั้วเฉ่าเย่านะครับเนาะ มักงัวสอดหน้าสอดหลัง ถามหางัวสอดหน้าสอดหลัง แต่ว่าราคามิตรภาพนะครับเด้อ บ่แม่นราคาสูงหลิ่วนะครับเด้อ มีสอดหน้าสอดหลังบ่แม่นสูงหลิ่วนะครับเด้อ นี่นะครับราคาพอฟัง เอาสาวซ้ำน้อยนี่สองตัวนี่ก่อนครับผม งัวไทยๆเฮาครับนี่ ลำตัวยาว งัวสาวทั้งคู่ คู่นี่เปิดไว้ 38,000นะครับเด้อ ตัวหนึ่งขาวตัวหนึ่งสีกาแฟแต่ว่าสอดหน้าสอดหลังทั้งคู่ครับ นี่นะครับเนาะ คือว่าอยากได้ใส่ใหญ่ๆขึ้นมาอีกจักหน่อย แม่ลูกลูกผู้สอดหน้าสอดหลังอีกโผล่ออกมานะครับ <laughs> ตัวลูกเพิ่น สอดคือกันเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นนี่สอดชั่วโมงทุกวันครับผม เพิ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าเพิ่นใกล้ๆเนาะครับเนาะ จะชนกัน นี่ครับตัวแม่เพิ่นโค้งสร้างใหญ่นะครับเนาะ เป็นงัวใหญ่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ตัวแม่เพิ่นก็สอดหน้าสอดหลังคือกันนะครับ งัวแม่ลูกโคมนี่ งัวแม่ลูกโคมนี่ก็เปิดไว้เบาๆคือกันนะครับเด้อ สอดหน้าสอดหลัง บ่แม่นว่าสิเอา เปิดราคาสูงหลิ่วนะครับเนาะราคาบ้านๆเฮานี่แหละครับผม ตามช่องของฮั้วเฉ่าเย่าเลยเนาะครับเพิ่นนะครับสอดเพิ่นหน้า เห็นๆเลยครับผม แข้งขาคอเขานี่ดำ คลิปใบหูดำเป็นงัวบดสอดหน้าสอดหลังอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ที่พิเศษก็นั่นเพิ่นนะครับเพิ่นโชว์ให้เบิ่งเลย สอดคักบ่ข่อยว่าซั่น ด้านหน้าเพิ่นนี่ก็สอดดีเนาะครับเนาะนั่นแหละครับ ตัวลูกเพิ่นก็สอดครับผม คนโบราณโบราณเขาก็ เป็นงัวมงคลนะครับแนวนี่ สอดหน้าสอดหลังดีแท้ล้นนะเป็นจะเอาไปเลี้ยงไว้คอกแท้ล้นนะครับ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่น ทั้งทางหน้าทั้งทางหลัง สอดเอิกอีกต่างหากเนาะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่นนี่ก็ ความสูงนะครับเนาะความสูงได้อยู่ครับประมาณ140นะครับเด้อ เป็นงัวออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเนาะครับเนาะตัวแม่เพิ่น เปิดไว้เบาๆเบาๆนะครับเนาะ55,000ครับนี่ แม่ลูกคมนี่ สอดหน้าสอดหลังเปิดไว้เบาๆครับผม55,000เนาะครับเนาะ คลิปฮั้วเฉาเย่าเนี่ยก็คือ แม่นี่ก็สิได้รับประกันให้แฟนเพจแฟนคลับ ก็ตรงที่ว่า ขาทกขาถอนเนาะครับเนาะ แต่ว่าหางเพิ่นนั่นนะครับ สอดหน้าสอดหลังเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พิเศษพิเศษงัวสอดหน้าสอดหลังนะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับนิยมชมชอบหลายครับ ถามหาก็มี ถามหากับพ่อทันทีครับ สอดหน้าสอดหลังงัวคำงัวคุ้นเนาะครับเนาะโบราณโบราณเพิ่นถือ นี่ครับเบิ่งเอาเลยครับ แม่เพิ่นก็คอเข้าดำจีมิดำ คลิปใบหูดำเป็นงัวบดๆนะครับ แต่ว่าที่พิเศษก็นั่นก็คือ เป็นงัวคำงัวคุ้นนะครับเนาะงัวสอดหน้าสอดหลัง เพิ่นแล้วครับเบิ่งเอาเลยครับราคาเบาเบาครับผม56,000เนาะครับเนาะ คลิปของฮั้วเฉาเย่านี่ทุกตัวนะครับเด้อ ขาทกขาถอนรับประกันให้ครับผม แต่ว่าชุดนี้มันสิมาสอดหน้าสอดหลังเนาะครับเนาะ พิเศษ ครับผม ฮั้วเฉาเย่ากับ ลงหน้าลงหลังเนาะครับเนาะ ก็นี่แหละครับ แม่ลูกคมนี่55หรือ56ก็ได้นะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับว่าโอ้ย55มองเจ้าว่าที่แรกน่ะ ก็จังโทรมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่า55ได้บ่ หรือ56ได้บ่โทรมาเบิ่งครับผม ที่ดีกว่านั้นก็คือฮั้วเฉาเย่านำส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ งัวชุดนี่ แม่ลูกลูกผู้ สอดหน้าสอดหลังทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหน้า ตัวแม่เพิ่นให้เบิ่งเนาะครับเนาะให้เบิ่งชัดๆเลยครับ นี่นะครับ ต้นโตเพิ่น ความสูงแม่เพิ่นก็สิ140แฮะแค่ๆแหละครับบ่ถึงก็ได้ นี่นะครับมาชุดนี้อีกวันครับ งัวไทยๆเฮาครับนี่38,000 2ตัวนะครับเนาะถึกตัวบ่ถึง20,000ครับนี่ งัวสาวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ปล่อยไว้ทงไห้ทงนาได้กันครับนี่ เลี้ยงง่ายซื้อขายกับคล่องเนาะครับเนาะ งัวแนวนี่ปล่อยไว้ทงไห้ทงนาเบิดเท่านั้นครับทางพี่ ว่าแต่มีหญ้าให้เล็ม บ่ต้องหลายครับผมมีให้เล็มก็เหลือเฟือแล้วเนาะครับเนาะพี่ซ้ำนี่นะ นี่แหละครับเบิ่งเอาเลย งัวสอดหน้าสอดหลังก็นี่แหละครับเอกลักษณ์ อยากได้เขาคอกอยากให้ไปคำไปคุ้นอยู่คอกก็โทรมาได้ครับเด้อ ถึงใส่ใหญ่ๆถึงใส่ ไทยๆเฮานี่ก็ มักแบบใดก็เลือกเอาแบบนั้นแหละครับผมมีให้เลือกสองใส่เลยเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ งัวแบบนี้งัวคำงัวคุ้นครับผม โอ้นะครับเบิ่งเอาเลย นั่นนะครับโชว์เลยครับ สอดหน้าสอดหลังเนาะครับเนาะ บางคอกก็มี เต็มคอกไปเลยก็มีเนาะครับเนาะมีแต่สอดหน้าสอดหลังที่ก็มีเนาะครับเนาะบางคอกก็ได้ นี่นะครับ งัวไทยๆเฮา มักใส่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยกับพี่นะครับสอดหน้าสอดหลังคือกันครับผม สอดขา สอดที่บือก็มีครับผมสอดหลายหม่องนะครับแม่นี่ แจกใจลูกดีสีแดงเข้มดีครับ เป็นตะเบิงอยู่ครับ จังพิจารณาเบิงนะครับเนาะ เปิดราคาไว้ก็ตามนี้นะครับทุกตัวนะครับเด้อ หัวเฉียวเปิดราคาไว้นี่ ในราคาพร้อมส่งนะครับเด้อ หอดหม่องหอดบอนกักเลยนะครับเนาะ ถอยเขาคอกเลยหัวเฉียวเย้าว่าซั่นก็ได้เด้อครับเด้อ จุงเขาคอกให้น้ำเนี่ยได้คือเก่าครับ นี่ครับเบิ่งเอาเลยครับผมสอดหน้าสอดหลังตัวลูกเพิ่นก็สอดหน้าสอดหลัง สอดเบือสอดหำนะครับเนาะตัวลูกเพิ่นก็ได้ สอดหน้าสอดที่หมองทุกวันนะครับ อาจจะมีจุดหมองได้สอดไปเบิดสว่างสุบวันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ นี่แหละครับแฟนเพจแฟนครับมักงัวใส่น้อยเลี้ยงง่ายๆกันนี่เลยนะครับเด้อ สอดหน้าสอดหลังอีกต่างหากนะครับเนาะได้การครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนครับ FC สุขุทุกคนที่ติดตามคลิปหัวเฉาเย้าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ